ประทานโทษตรงนี้มันเป็นแบบ มันรังสีอะไรวะเนี่ยใครมันมาทดลองอะไรแถวนี้ ไม่มีอะไรแถวนี้เดี๋ยวมันทำไมมันแบบออร่ารุนแรงจังเพื่อนทำอะไรเนี่ยโอ้โหเพื่อนแม่งทรมานตัวทดลองสุดยอดมากโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่ค่อนข้าง sussy baka นะฮะนั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Ro-63 แป๊บหนึ่งเสียงมันดูน่ารำคาญมากเลยก็อธิบายง่ายๆเลยนะมันคือ ro bio เวอร์ชัน R63 นั่นเองนะหรือถ้าเกิดใครไม่รู้จักอีกก็ R63 นะฮะมันจะเป็นตัวละคร Roblox ที่ค่อนข้าง sussy baka มากๆเลยนะมีแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยสำหรับแบบนี้เรียกได้ว่าคลิปนี้เรามาขายวิญญาณแล้วก็มาทำคอนเทนต์ไร้สาระกันนะเพราะว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะมาดูกันว่า ฮะเฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว เอาอู้สวัสดีเพื่อน เอาไฟไหม้ไฟไหม้เอาไฟเพื่อนเอาไปจังหวะนี้โอ้โห Ghost Rider แป๊บหนึ่งนะ ทำอะไรกันนักหนาโอ้โหอะไร จังหวะนี้เละแล้วนะฮะขอดาบด่วนๆขอดาบมันเกินเยียวยาแล้วมันโอ้ย ต้องใช้ game pass ไม่ไม่ไม่มันมาแล้วไม่โอ้โหควันเต็มห้องไปหมดเอาควันเดี๋ยวเพื่อนโอ้ไม่ไม่ไม่เป็ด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 มันมาโอ้ย มากันอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบนี้น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม โอเคผมว่าไม่เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะฮะก็เดี๋ยวเราหยิบตัวยาแบบ random มา เอาละแล้วก็ไปทำการทดลองกับเขาเพื่อนอย่ากด reset นะ เพื่อนมันสามารถกด reset ได้อะคือถ้าเกิดกดไปแล้วก็ตกเลยนะหวังว่าเขาจะไม่กด ฉีดยาหุยอะไรเป็นไรเดี๋ยวเจ๊เป็นไรเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เขาจะบึ้มไหม อ้าว เพื่อนแม่งทิ้งไปละ โอเคเดี๋ยวขอฉีดยาอีกตัวหนึ่งยาตัวนี้เป็นยาอะไรเนี่ยเขากลายเป็นซอมบี้ไปละ ข้างหลังไม่มีอะไรใช่ไหมระแวงมากเลยกระจกอันนี้มีเนี่ยเอาโอ้ยอะไรเดี๋ยวเจ๊แกว้ามาได้ไงวะเนี่ยใครมันให้ยาเจ๊แก เรียกว่าแลบค่อนข้างเละสุดๆเลยเนี่ยเจ๊แกมาแล้วเจ๊กลับมาแล้วโอ้โหเจ๊โอ้โหเจ๊ตีแรงมาก เราไม่น่ารอดนะเพื่อนมันน่าจะมาแล้วล่ะมันวาร์ปได้อะเราจะไปสู้มันได้ไง อยู่เกาะกลุ่มไว้โอ้ย โอเคหลังจากที่ผมตายไปรัวๆเมื่อกี้นะฮะรู้สึกว่าเพื่อนเราจะตึงมาได้หรือเปล่าอะเมื่อกี้มันเห็นมันโดนเชือกรัดไปอยู่นะ ผมว่าไม่ นั่นนั่นโดนเชือกรัดโอ้โหสไตล์ตายสองแล้วมันหายไปอีกแล้วอ่ะ เออไม่นะ <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ยผมรู้แล้วว่าทำไม dislike เกมนี้มันถึงแบบเกือบครึ่งขนาดนี้เพราะว่าอย่างนี้นี่เองเกมดีเกินไป แล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยมันจะออกมาอีกไหมหรือว่าเพื่อนฆ่าทิ้งไปแล้วเลือดมันยังอยู่นี่อยู่เลยอ่ะอ้าวเรียบร้อยตายหมด What the รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นการทดลองผิดพลาดกันเล็กน้อยนะฮะ เรียกได้ว่าแค่เปิดมาก็ค่อนข้างเละแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปทดลองตัวทดลองใหม่กันดีกว่า โอเคผมขอเคลมแลบตัวนี้ กระจกมีไหมเนี่ยเซิร์ฟนี้ โอเคกระจกมีนะเซิร์ฟนี้ ปลอดภัยกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองมาเสกตัวกัน หวัดดีชื่ออะไรเนี่ย ทิฟฟานี่ น่ารักก็เนี่ย เอาละลองหยิบยามาดู เขาจะไม่น่ารักอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ผมฉีดยาตัวนี้เข้าไป ฉีดเข้าไปอะไรไม่รู้ รีบออกก่อนเดี๋ยวตาย เอาไม่นะไม่นะ เจ๊แกถือดาบมาแล้วจังหวะนี้ ผมสามารถพาเจ๊แกออกไปผจญภัยได้ไหมแบบว่าไปฆ่าทุกคนบนแลบนี้เลยอะ เจ๊ออกมาหน่อย เจ๊ เอาเจ๊แกไม่ขยับเลยวะ เอาเจ๊แกนิ่งไปแล้ว สงสัยจะ bug recycle bye bye ลง backroom ไปแล้ว <laughs> สวัสดีเจ๊ชาลิตี้ มาขอทดลองหน่อยครับ bye bye เปิดประตูเปิดประตู <laughs> ผมโลกมากเลย เวลาเล่นเกมพวกนี้ เฮ้ยเจ๊ เจ๊กลายเป็น furry ไปแล้ว เป็นมิตรไหมครับ รู้สึกว่าจะไม่นะเขาดิ้นหนักมากเลยอะเอาเป็นว่าเราต้องทำการฉีดอีกตัวหนึ่งเข้าไป แล้วข้างนอกเพื่อนมันทำอะไรกันวะน่ะ เกิดโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่ บ้อง เอาจังหวะนี้มั่วแล้ว ยาอะไรนักหนาวะเนี่ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งขอยาตัวใหม่ มันจะเป็นสูตรผสมที่ลงตัวมากๆ จังหวะนี้ ฉีดเข้าไป เอาไม่ได้เหรอ โอเคได้ได้ได้ อ่ะรอบนี้เจ๊แกจะเป็นอะไรอีก เอาอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นเป็ดไปแล้ว และตอนนี้เจ๊แกไม่เป็นมิตรอีกต่อไปแล้ว แสดงว่าผมสามารถแล้วเพลงอเวนเจอร์มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเราลองพาเจ๊แกออกไปป่วนแลบกันดีกว่า มาเจ๊ได้เวลาแล้ว ไปฆ่าทุกคนเลยเจ๊ สู้ๆเจ๊ เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วตรงนู้นน่ะฆ่ามันให้หมดเลย จังหวะนี้เรียกได้ว่าข้างในแลบนี่ค่อนข้างจะเละเทะแล้วนะฮะ คือแบบเราส่งตัวอะไรไปไม่รู้แล้วก็ตายกันยกแลบเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราลองมาทดลองใส่เพื่อนอีกรอบหนึ่งยิงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้ แย่จัง งั้นก็เดี๋ยวเรียกตัวทดลองกลับมาก่อน แล้วก็รีไซเคิลไป บ๊ายบาย โอเค แล้วก็เสกตัวใหม่มา ทดลองเลยเพื่อน อ่ะ ผมเอายาอะไรไม่รู้ฉีดเข้าไปแล้วกัน บ๊ายบาย บ้อง นี่ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย ผมมาเล่น map อะไรเนี่ยเอาผมเริ่มแบบ losing control <laughs> เอากลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ โหอันนี้วิ่งไวมากแสดงว่าโหดแน่นอน เราต้องทำการเรียกเขาออกมา อัญเชิญเข้ามาโดยด่วน ตายให้หมด เดี๋ยวเวลาฆ่าทั้งแลบ เอาละจังหวะนี้ออกมาไหม เอาไม่ออกมาเฉย จะออกมาไหมเนี่ย ออกมาออกมา โอเคมามามาออกมาเลยเจ๊ โอ้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาอีกแล้ว ไอตัววับได้ โอ้แล้วไอ้นี่มันมาแพร่โรคระบาดใส่ผมอีกแล้ว ตกใจหมด เอาล่ะแพร่ใส่เพื่อนไปด้วยเลยแล้วกันนะ เรียกได้ว่าจังหวะนี้เละสุดๆ ไอ้นี่มาอีกแล้ว มันวาร์ปมาเรื่อยๆเลย เอาละรอบนี้ผมไม่รู้ว่าผมย้ายมากี่เซิร์ฟแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้คงจะดีขึ้น ไม่อะสวัสดีครับพี่โมโนโนเกะ Thanks for watching ผม FC ครับพี่ขอติดโรคระบาดหน่อย แพร่โรคเรียบร้อยจังหวะนี้พี่โมโนโนเกะแล้วกลายเป็น cameraman ติด HIV นะฮะ เรียกได้ว่า <laughs> สุดยอดมาก เอาละเรียกว่าตอนนี้เละสุดๆว่าแต่ผมสามารถขึ้นลิฟต์ได้ ขึ้นลิฟต์ไปไหนอะ เป็นแบบนอกแลบเหรอ อ้าวออกไม่ได้ เราอยู่ในแลบตรงไหนวะเนี่ยนี่มันทะเลทรายซาฮาราใช่ไหมแล้วผมยังไม่ได้เก็บตัวอย่างเลือดเอาแล้วพี่มาแพร่โรคอีกแล้วผมก็แพร่ให้คนนี้ต่อสิจังหวะนี้จะรออะไรอยู่ล่ะอ้าวเรียบร้อยแพร่กันหมดแล้วจังหวะนี้เจ๊คนนี้ติดโรคอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมแทงยาอะไรไปไม่รู้นะ ลองโฮไว้ก่อนแล้วกัน โฮไว้แล้วก็ ใส่ยาอีกตัวหนึ่งเข้าไป เรียบร้อยกลายเป็นตัว purple นี่อีกแล้วแล้วผมจะตายแล้ว <laughs> เลือดผมเหลือนิดเดียว อ๋อจังหวะนี้เริ่มแบบเจ๊แกเริ่มบวมนะฮะแล้วเจ๊แกแบบ spin right round หนักมาก เจ๊แกติดทุกโรคบนโลกใบนี้เลยอะตอนเนี้ย <laughs> ติดอะไรไม่รู้เยอะแยะเอาล่ะลองไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้ยาแดง ยาแก้ไอ ตาเสือดาวตอนนี้รู้สึกว่าจะกลายเป็นแบบจอมันบูไปแล้ว <laughs> มีแบบมีเขาอะไรอยู่ข้างบนด้วยโอ้แล้วผมโดนดึงอะไรรัวๆเลยเนี่ยโอ้ดีเพื่อน เอาโรคไปเรียบร้อยเพื่อนติดโรคแล้ว เอาล่ะเจ๊แกไปแล้วเหลือแค่เพื่อนเราเพื่อนก็ติดอยู่ข้างในนี้ แล้วเพื่อนก็จะออกมาใช่ไหมแล้วก็จะมาแพร่โรคใส่เราเรียบร้อย <laughs> เดาว่าแบบถูกเป๊ะๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาทดลองตัวสุดท้ายกันนะฮะเรียกได้ว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะมั่วแล้วก็ สุดๆไปเลยนะ สมกับ วัดมันคืออะไรอะเมื่อกี้ โอ้เอ๊ะตัวนี้ยิงปืนเลเซอร์ได้จังหวะนี้กลายเป็น boss fight แล้วนะฮะโอ้โหมีเพลงอะไรมาด้วยเอาละจังหวะนี้ top 10 anime fighting ใครก็ได้ฆ่ามันที โอ้มั่วมากจังหวะนี้เอาละเจ๊ ยิง barrier มา top 10 อนิเมะโอ้ย <laughs> มันไม่ยิง barrier แต่มันยิงปืนเลยถึงแม้แบบมันจะดูแบบโคตรไร้สาระแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะผมขอฆ่าไอ้ตัวนี้ให้ได้ก่อน <laughs> อันนี้มันเป็นแบบ10 animal boss fight โอ้ยความพยายามรอบที่69ลบ โอแล้วผมติดโรคอะไรเอาตาย เฮ้ยนี่ไม่ไหวแล้วขอขึ้นชั้น2หน่อย <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยนี่มันห้องแบบป่วยๆก็ประมาณนี้สำหรับคลิปขายวิญญาณนะฮะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะแล้วก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้เช่นกันนะโอเคเป็นว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย